ชาวบ้าน แล้วคนในหมู่บ้านก็แบบ แล้วแล้วเขาเวลาเขาขึ้นไปร้องให้ขึ้นไปร้องเพลงเวลามีงานฉันขึ้นไปร้องเพลงคนก็อุ๊ย ตกใจนะฉันร้องเพลงอ่ะเป็นคนร้องเพลงไม่ผิดคีย์มาตั้งแต่เด็กๆนะ ไม่เข้าห้องผิดไม่ผิดคีย์ตั้งแต่เด็กๆเลยคนว่าไอ้นี่เป็นดาราแน่นอน พอโตขึ้นมาเราก็อ้าดารายังไงวะ มีรูปไหมคะ รูปเด็กๆเหรอ มีไม่เยอะ น่าจะเก็บอยู่บ้านหลังใหญ่หรือบ้านหลังเก่าเนี่ย ที่นี่ไม่มี ชีวิตนี้ชีวิตจริงไม่ใช่การละคร โอ้ยป่ะป่ะมิสเตอร์จอห์น ไปอยู่ใน โลกของที่พ่อแม่สั่งสอนมาให้ทำตัวแบบนี้เด้อ นะ เฮียตี อันเนี้ยมันเป็นแผลเป็น ที่รักษาไม่หายมาหลายปี ก็เลยแบบ สักเฮนน่าทับไปเลย สักเฮนน่าทับไปเลยค่ะ แดงๆแต่ถ้าเกิดว่า เลือกได้สักไหมเลือกได้ก็สักนะมันเป็นแผลเป็นมันดำมากแก มันคือแผลเป็น ไม่ใช่อยู่ๆไปฮิตไปสักไม่ใช่นะ สวัสดีค่ะพิงกี้ สบายดีค่ะ ดูแลคนในครอบครัว ดูแลลูกหลานที่โอกาสน้อย อืมความสามารถในการทำมาหากินแต่ละคนมันไม่มันไม่เหมือนกัน เรามีโอกาสที่ดีเราก็ จุนเจือไป จุนเจือไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ถึงวันหนึ่งก็ต้องปล่อยมือนะเราก็แก่มากแล้ว ก็ตอนนี้ก็ค่อยๆปล่อยมือไม่ค่อยอะไรก็คือกินใจเท่าที่จำเป็นนะดูแล ดูแลน้องชายที่ป่วย น้องสาวที่ป่วยพอหายป่วยแล้วก็อ่ะทำมาหากินเอา หนูฉันต้องพักแล้วไลฟ์สดมาสองชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเก้าโมงครึ่งจะทำกับข้าวเราไลฟ์ใหม่เก้าโมงจะไลฟ์ใหม่ตอนนี้ขอพักตาก่อน อ่ะกดติดตามก่อน เดี๋ยวจะไปหลับตาพักตานิดนึง กดติดตามก่อน กดหัวใจสักดวงสิ ฟังมาสองชั่วโมงมีแต่สิ่งดีๆอ๋อ ดีมั่งไม่ดีมั่งเธอ บ่นมั่งอะไรมั่ง ทำหน้ามาค่ะ ทำหน้าค่ะทำศัลยกรรมหน้าที่โรงพยาบาลดับเบิลยูค่ะ ไม่ได้สวยธรรมชาติค่ะอายุเยอะแล้วค่ะจะเจ็ดสิบแล้วค่ะ สวยขนาดนี้แล้วบอกไม่ทำหน้าก็ดูตอแหลไปขี้เกียจพูดเหนื่อย ขี้เกียจโกหก ทำหน้าค่ะ แต่ผิวเนี่ยใช้ครีมค่ะ ครีมบำรุงผิวค่ะ บางบางคนบอกใช้ครีมอะไรหน้าตึงไหม มันมันหน้าตึงอะผิวมันเนียนก็ใช้ครีมของตัวเองที่ทำขายแต่ว่าหน้าที่มันทรงสวยอย่างเงี้ย มันก็ มันก็มันก็ ดึงหน้ามาค่ะ ได้ วันดึงวันที่เจ็ดเมษา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ดึงมาห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ